พอพอกล้วยมาปุ๊บ คัดปุ๊บพี่นกก็บอกว่าขอโทษขอโทษพี่นกหลุดพูดคำนี้ไปอ่าเข้าไปกินกาแฟที่นี่มันร้านกาแฟที่ไหนมันไม่มีหรอกกาแฟมีแต่ประแจ
บางทีประโยคลุงต๋อในเรื่องอ่ะมันเป็นประโยคธรรมดาเลย
เออ
แต่พอตอนมาถ่ายพอเป็นอาตุ๋ยพูดอ่ะ
อืม
เฮ้ยทำไมประโยคมันพิเศษวะ
เซตยังไงหรือว่า ของจริง
ต้อง ขอบคุณและขอโทษอวอนะครับคือคือผมพยายามแล้วครับคือ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้ว ผู้กองยังไม่รู้อีกเหรอว่าใครเป็นคนยิงผู้ใหญ่หมี
สำหรับเรื่องราวของนักแสดง รุ่นใหญ่ที่เตรียมมาให้ในวันนี้นะครับหนีไม่พ้นสามท่านนี้ครับพี่นกฉัตรชัยนะครับพี่ตุ๋ยอรุณแล้วก็อาวอนะครับ อ่าเป็น background สั้นๆแล้วกันสำหรับเอ่ออาจจะมีคนรุ่นใหม่หรือใครที่ไม่รู้จักจริงๆนะครับผมเอาผลงานเด่นๆของแต่ละท่านมานะครับทั้งทั้งสามท่านเนี่ย มีผลงานเยอะมากนะครับเอามาให้ให้รู้จักกันวันนี้ทั้งหมดเนี่ยคงจะไม่เพียงพอนะครับเอาผลงานเด่นๆที่ นึกออกกันแบบไวๆแล้วกันนะครับสำหรับพี่นกฉัตรชัยเนี่ยคนรุ่นหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นยุคเบบี้บูมหรือ Gen X ของผมเนี่ยผมนี่ก็เกือบจะไม่ทันนะผมเกือบจะไม่ทันก็คือคนรู้จักพี่นกเนี่ยจากตีใหญ่ นะครับตีใหญ่ที่เป็น ละครทางกันตนาน่าจะช่องห้ามั้งนะครับในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดอุ้ยตอนนั้นก็ อุ้ยไม่กี่ขวบเองนะครับแต่ยังทันยังทันยังทันเห็นเห็นละครอยู่แต่ว่าจำอะไรไม่ได้เลยจำได้แค่ว่ามีคุณคุณพี่ถาปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นตำรวจแล้วก็พี่นกฉัตรชัยเท่มากนะครับแล้วก็ จำไตเติ้ลได้ไตเติ้ลเนี่ยมันจะมีฉากที่โดดข้ามหน้าต่างแล้วมันทะลุฝ้าลงมาตุ้ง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 อุ้ย อู้ยุคนั้นโคตรเจ๋งเลยนะครับยุคนั้นโคตรเจ๋งเลยแต่ว่าแล้วก็ฉากที่ทุกคนพูดจนถึงทุกวันนี้ไอ้ตีอะไรชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยจำได้แค่นี้เลยครับแต่ว่าสิ่งที่มันติดตาตึงใจแล้วก็ทุกคนก็รู้จักมาโดยตลอดก็คือลุคใส่แว่นเลแบนแล้วก็เสื้อลายสก๊อตนี่แหละเออที่เป็นโมเดลหลักหรือกลายเป็นตีใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นไปแล้วนะครับเรียนเวอร์ชันคุณสอนรามอะไรก็ว่าไปนี่คือพี่นกฉัตรชัยในยุคหนึ่งที่คนรู้จักนะครับถัดมาในโลกของภาพยนตร์เนี่ยก็ มือปืนสองสารวินนะครับก็เป็นนายทหารหนุ่มนายทหารกะเหรี่ยงนะครับชื่อทูเล่มั้งนะครับชื่อทูเล่นะครับก็ มือปืนสองสารวินก็พี่นกก็เป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับอ่ามาอีกยุคหนึ่งนะครับก็เป็นยุคที่เราเห็นพี่นกอีกทีหนึ่งก็แบบโอ้โคตรเท่เลยนะครับสุริโยไทยนะครับสุริโยไทยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คุณพิเรนทรเทพซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างนั้นนี่แกมีงานอีกเพียบนะเป็น สิบยี่สิบ งานเลยทั้งละครทั้งทั้งหนังนะครับอ๋อมันจะมีเออไม่ได้เอามาถ้านึกแบบไวๆตอนนี้ผมทันแบบสุดๆเลยนะตีใหญ่เนี่ยแค่คาบเกี่ยว ผมทันสุดๆเลยเนี่ยคือแต่ปางก่อนเออแต่ปางก่อนช่องสามกับพี่นกจริยาเอออันนั้นนั้นทันเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นยุคโทรทัศน์แล้วก็ครอบครัวดูพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย เออก็ที่บ้านเปิดดูเรื่องนี้ตอนละครหลังข่าวเออแล้วก็ดูแต่ปางก่อน ตลอดเวลาอันนี้เป็นแทบจะเป็นละครที่มาก่อนกาลก็ได้นะเออคือเหมือนแบบตายจากชาตินี้แล้วไปเจอกันชาติหน้าอีกหลายๆชาติอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นคือแต่ปางก่อนที่พี่นกฉัตรชัยเล่นกับพี่นกจริยานะครับอ่ะแต่กลับมาที่การภาพยนตร์นะครับ สุริโยไทยสุริโยไทยขุนพิเรนทรเทพเท่มากนะครับทุกฉากที่ขุนพิเรนออกมามี dialogue มี action มีท่วงท่าแต่ละอย่างที่เท่ไปหมดเลยนะครับให้ตายเถอะโรบินเป็นตัวละครที่ ผมดูสุริโยไทยแล้วผมอยากเห็นเขาตลอดเวลานะครับเออฉากขี่ม้าฉากอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ dialogue ทั้งหลายแหล่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาพจำนะครับที่คนในยุคหนึ่งจำพี่นกได้จากบทขุนพิเรนทรเทพในเวลานั้นนี่ กำลังจะเรียนจบแล้วนะครับกำลังจะจะเรียนจบแล้วแล้วก็ไปดูที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับศาลาเฉลิมกรุงในยุคที่เขา ไม่ใช่ยุคที่ เป็นยุคเก่านะเป็นศาลาเฉลิมกรุงที่ฉายเป็นโปรแกรมพิเศษเพราะว่าตอนนั้นสุริโยไทยเนี่ยเขาน่าจะมี เอ่อพรีเมียร์ที่เฉลิมกรุงนะครับเฉลิมกรุงแล้วก็หลังจากงานพรีเมียร์เนี่ยก็มีฉายต่อที่นั่นก็เลยเอ้ยไปดูบรรยากาศนะครับตอนนั้นก็เป็นจังหวะที่ผมได้ดูสุริโยไทยในศาลาเฉลิมกรุงนะครับ อ่าเรื่องถัดมาครับเรื่องซุ้มมือปืนนะครับอันนี้อาจจะลิงก์ที่เลือกยกมาเพราะว่าตอนมีหนังเรื่องมือปืนของพุฒิพงษ์โปรโมทเนี่ยทุกคนก็พูดถึงสหายแทนไทยตลอดเวลานะครับซึ่งก็เท่เหมือนกันเท่เช่นเดียวกันนะครับสหายแทนไทยในที่เป็นมือปืนรับจ้างเนาะ แล้วก็เป็นอดีตคอมมิวนิสต์นะครับที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้วก็ปัจจุบันก็เป็น มือปืนระดับต้นๆนะครับมือปืนระดับต้นๆก็ใช้คำว่าพระกาฬเลยก็ได้นะครับก็อยู่ในเรื่องซุ้มมือปืนก็ ไม่แน่ใจว่าจะหาชมได้หรือเปล่าอยากหาดูเหมือนเดิมนะ ผมจำอะไรไม่ได้เลยผมจำได้เป็นช็อตๆซุ้มมือปืนอะผมรู้แค่รายละเอียดว่าอ่าเป็นคุณ คุณเตี้ยสนานจิตบางสะพานแล้วก็ถ่ายทำโดยพี่เปียนะครับแล้วก็ตัดต่อโดยพี่สุนิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นอันดับเบอร์เบอร์ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะครับที่เป็นเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็อย่างที่บอกฮะที่ตื่นเต้นก็คืออุ้ยเชี่ยกูเห็นพี่ปื๊ดมาเล่นเป็น เป็นเป็นเป็นเหมือนกำนันอะไรสักอย่างด้วยนะครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากสำหรับซุ้มมือปืนมัวแต่ไปตื่นเต้นรายละเอียดเหล่านั้นอ่ะเออเนื้อเรื่องเลยจำอะไรไม่ได้สักอย่างก็อยากจะกลับมาหาดูเหมือนกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ซุ้มมือปืนนะครับกับบทสหายแทนไทยของพี่นกฉัตรชัยครับ ในยุคถัดมาครับก็เฉือน นะครับเฉือนชัดเจนฮะเฉือนชัดเจนภาพภาพลายนี้ชัดเจนผลงานกำกับโดยพี่โขมก้องเกียรตินะครับก็มีการตีความพี่นกให้กลับมาในลุคตามภาพเลยฮะโอ้โหกัดสีผมนะครับแล้วก็เป็น น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นี่แหละที่เป็นเจ้าหน้าที่เร็วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีการ ไล่ล่ามีเงื่อนไขใดๆต่างๆกับคุณเป้นะครับคุณเป้ เออเป็นผลงานกำกับของพี่โขมนะครับภายใต้ไฟสตาร์แล้วก็เป็นการเขียนบทโดยพี่วิสิตศาสนเที่ยงนะครับ ที่เขามีพันธสัญญาการการสัญญาใจกันเรื่องเขียนบทการกำกับต่อกันนะครับซึ่งตอนนั้นพี่วิสิตศาสนเที่ยงเขียนบทเฉือนให้พี่โขมและพี่โขมก็เขียนเป็นชู้กับผีให้พี่วิสิตอะไรประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็คือภาพยนตร์เนื้อเรื่องมือปืนเรื่องนี้แหละที่เราได้เห็นพี่นกฉัตรชัยกลับมาในเวลานี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสัมภาษณ์นะครับ
เราว่าพอหลังหนังฉายคนตราตรึงฉากนี้แน่นอน พี่นกให้
กล้วย
ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ ฉากนี้มันมันคือยังไงฮะ
คือไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับพี่ผมว่าทีมงานผมทุกคนนะครับได้วิชาจากพี่ๆนักแสดงรุ่นรุ่นรุ่นใหญ่กันหมดเลยครับ
ครับ
แกไม่ยอมกันตั้งแต่ข้างหน้าบ้านนะครับพี่ตุ๋ยครับคือเจ้าพ่อของการเพิ่ม improvise ครับแต่การเพิ่ม
อิมพอไว้
improvise ของพี่ตุ๋ยครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีแกจะเพิ่มมานะฮะคือแกจะบอกผมก่อนตอนตอนซ้อมต่อ
อืม
dialogue เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมขอเพิ่มตรงนี้ได้ไหมผมบอกพี่ตุ๋ยดีพี่เพิ่มเลยพี่อยากเพิ่มอะไรเพิ่มเลยแต่แต่ไม่ใช่ว่าแกจะเพิ่มอะไรแล้วแกก็เพิ่มมาตอนถ่ายแกจะบอกก่อนให้เราเห็นเลยครับ
อ๋อเป็นการการันตีว่าที่เราได้เห็นในหนังที่พี่ตุ๋ยแกเราดูรู้ว่าว่ามันแก improvise แกปรึกษาเราหมดเราบอกหมดอืม
ใช่ครับแกจะบอกหมดครับครับ
อืมอืมครับ
แล้วพี่นกอะครับก็จะเห็น
อืม
พอพี่นกเห็นแบบโหยพี่ตุ๋ยแกมาเบอร์เนี้ยพี่ขอไปซึ่งพี่นกอะครับถ้าใครทำงานกับพี่นกมาคือผมอะเพิ่งเจอพี่นกเรื่องแรก
อืม
แต่หลายๆคนก็บอกว่าปกติพี่นกอะไม่ไม่ไม่ใช่สาย improvise
อืม
ครับแต่นี่คือพี่นกก็ก็เหมือนกับผมคิดในมุมของผมเองนะครับพี่ตุลคำแบบอ๋อถ้าถ้าถ้าพี่ตุ๋ยแกมาเบอร์เนี้ยแล้วพี่เล่นเบอร์เนี้ยเอาไม่อยู่
อืม
แกก็จะขอเพิ่มมาตั้งแต่หน้าบ้านเลยครับครับผมก็บอกดีดีพี่ครับไปเลยเอาเลยครับใช่ครับ
เออเออ เนาะเราก็เพลินที่จะได้เห็นสิ่งนี้เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็พอเข้าไปข้างในบ้านปุ๊บอยู่ดีๆแกก็เล่นแจกกล้วยมาครับหัวเราะแบบไอ้ดีไซน์หัวเราะอะไรเงี้ยผมไม่ได้บอกแกเลยแกไปของแกเองนะฮะจังหวะหันอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ อืม
แกไปของแกเองตาม feel เลยครับ
อืม
เพราะว่าพี่ตุ๋ยก็เพิ่มไปแล้วครับเพิ่มไปหนักเลยครับเพิ่มแบบแบบเล่นหัวเราะอะไรตามสไตล์แกครับคือคือผมบอกพี่ตุ๋ยตั้งแต่แรกแล้วว่าผมอยากให้ผมพี่ตุ๋ยเล่นยังไงก็ได้ครับให้คนดูยิ้มและหัวเราะกับพี่ตุ๋ยเหมือนตอนที่พี่โบ
อืม
ครับพี่ตุ๋ยบอกได้
ครับ
ครับจัดให้มันมีเสน่ห์มากแล้วก็ผมก็เชื่อด้วยว่าปัจจุบันเนี้ยไม่มีใครเล่นเหมือนพี่ตุ๋ยได้
ใช่
ครับแล้วก็พอพี่นกเข้าไปปุ๊บพี่พอพี่ตุ๋ยเขาเล่นหัวเราะมาตามตามที่จะได้ดูในหนังครับพี่นกก็เล่นเลยไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนแล้วก็กล้วยอย่างเงี้ย
ไม่ฆ่าน้อง ไม่ฟ้องนาย ไม่ขายเพื่อน
พอพอกล้วยมาปุ๊บคัดปุ๊บพี่นกก็บอกว่าขอโทษขอโทษพี่นกหลุดพูดคำนี้ไป ผมบอกพี่นกครับดีเลยครับเอาครับพี่นกบอกพูดได้แล้วพูดได้หรออย่างเงี้ยผมบอกพูดได้พี่เดี๋ยวนี้พูดได้แล้วครับซึ่งซึ่งจริงๆอะครับคำว่ากล้วยในหนังอะมันมีเยอะกว่านี้อย่างเช่นสำลีก็พูดกล้วยครับตอนกราบเท้าเบนเงี้ย
อืม อืม
ผมก็ตัดออก
อืม
ที่ผมตัดออกเพราะว่าผมต้องการให้กล้วยเนี้ยในในเรื่องอะครับเป็นเป็นกล้วยเดียวเพราะปกติหนังผมจะคำหยาบเยอะเงี้ยเป็นเป็นกล้วยที่ทรงพลังแล้วก็
อ๋อมีเกิดขึ้นเยอะ
ครับ
เอาออกหมดเลย เหลืออันเดียว
เอาออกหมดเลยครับ ใช่ครับ
คัดเดียวเลยป่ะ แบบอันเดียวแล้วมีมีกล้วยรอบสองอีกป่ะ
มีครับ
อ๋อ
แต่รอบสองพี่นกก็จะแบบเริ่มเริ่ม drop drop ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบสดแบบนี้
อ่าอ่าจะกลายเป็นกล้วยเล็บมือนางแล้วไม่ใช่กล้วยหอมแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ จะแบบว่า
<chuckles> แสดงว่าที่คนดูได้เห็นที่เราได้เห็นกล้วยนะคือกล้วยใบแรกแล้วใหญ่สุด
ใช่ครับ inner ใช่ครับ inner เลยครับ inner ของแกนะครับครับ
อืมอืม
คือพี่นกอะเป็นแกจะซีเรียสเรื่องคำหยาบ แต่ผมผมผมก็บอกว่าเดี๋ยวนี้พูดได้แล้ว มันมันมันพูดได้แต่เราต้องพูดเหตุผล
อืมอืม
หมายถึงว่าเราไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อ ผมก็รู้ว่าที่ผ่านมาของผมหนังของผมมันอาจจะพูดพร่ำเพรื่อแต่มันก็เป็นเด็กนะนะพี่ครับ
อืม อืมอืม
แต่อันนี้แบบมันพูดแบบมันหมั่นไส้ขบถออกมาด้วยอย่างเงี้ยพูดได้ครับครับ
อืมอืม เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปก่อนที่จะแจกกล้วยคือหน้าบ้านได้ยินว่า พี่นกขอเอาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนโหมดใหม่
ใช่ ใช่ครับ
ครับครับเล่าให้ฟังตรงนั้นหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอลงจากรถตู้แล้วมันพี่ตุ๋ยแกทำไมเหรอ
ครับ โอ้แกแกแกไปสุดเลยครับ แม้กระทั่งแบบ อ่าเข้าไปกินกาแฟที่นี่มันร้านกาแฟที่ไหน มันไม่มีหรอกกาแฟมีแต่ประแจ อันนั้นก็มาสด
อืม อืมอืม
แกก็แกก็เพิ่มแบบพี่ขอเล่นอย่างนี้ได้ไหมขอเพิ่มตรงนี้มา พี่นกแกก็เป็นคนที่แบบยืนฟังอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อืมอืม
แกก็จะขอเล่นเนี่ยแกก็ไม่ยอมกันนะครับ
อ๋อ เออเออเออแสดงว่าคัดแรกๆพี่นกยังอยู่ใน
ครับ
pattern ของพี่นกอยู่
ใช่ครับ จะเป็นโหมดพี่นกที่เป็นพี่นกฉัตรชัยที่เราเจอแบบ อารมณ์เหมือนเฉือนเหมือนอะไรเงี้ยจะไม่ได้แบบมาแบบ
อืมอืมอืม
อันนี้จะมีรอยยิ้มจะมีความ
อืม
กวนจะมีความเล่น อันเนี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
อืมอืม แสดงว่าพอเสร็จอันนั้นไปขอคัดใหม่แล้วขอปรับโหมดใหม่แล้วก็เป็นบ้าเป็นหัวเราะอะไรที่เราเห็นในตัวอย่างเลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
เออนี่คือความไม่ยอมกัน
ครับ
ในการทำงานนะไม่ได้ว่าไม่ถูกกันไม่ยอมกันคือต้องไปถึงกัน
ครับ ใช่ครับ เรา ใช่ครับ เราก็ผมว่าอันเนี้ยมันดีครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าเหมือนจูนกันนะครับสองคนนี้ก็เหมือนกับจูนกันเรียบร้อยโดยที่แบบ
อืม
balance ให้ให้ให้ผมและทีมงานเลยครับ มันสบายมันถูกใจไปหมดเลย
อืมอืม อืมอืมอืม
ครับ
จริงๆแล้วพี่ตุ๋ยอรุณเนี่ยเหตุผลเดียวเลยครับที่มาเล่นตั้งแต่ โฟร์คิง สอง นะครับแล้วก็มาเป็นลุงต๋อเต็มๆในภาพยนตร์เรื่องมือปืน ก็คือความปลาบปลื้มภาพยนตร์โลกทั้งใบให้นายคนเดียวของคุณพุฒิพงษ์นั่นแหละ นะครับคุณพุฒิพงษ์ชอบชอบทุกอย่างของโลกทั้งใบให้นายคนเดียวไม่ว่าจะเป็นพี่เต๋าพี่เอ็มพี่ตุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เหตุผลหลักก็คือเอามาเอาพี่ตุ๋ยมาปรากฏสั้นๆใน โฟร์คิง สอง นะครับที่อยู่ที่ ริมแม่น้ำฉากนั้นนะครับแล้วสุดท้ายก็ได้ทำภาพยนตร์เรื่องมือปืนแล้วก็มาเป็นลุงต๋อในเวลานี้แล้วก็คุณพุฒิพงษ์สมใจมากนะครับสำหรับการ improvise ทั้งหลายแหล่ของพี่ตุ๋ย พี่ตุ๋ยเนี่ยในยุคนึงเนี่ย ผมทันผมทันแบบทันลางๆเนี่ยคือซูโม่สำอาง ซูโม่สำอางนะครับหลายคนเรียกซูโม่ตุ๋ยซูโม่ตุ๋ยนะครับ เออแต่ที่ทันแบบเต็มๆเนี่ยคือเสนาตุ๋ยนะครับเสนาตุ๋ยก็คือยุทธการขยับเหงือกนะครับยุทธการขยับเหงือกอันนั้นทันแน่นอนนะครับอยู่ในยุคนั้นเลยผมทันในยุคนั้นแล้วผมก็ทันในยุคของบุญชูนะครับบุญชูเอ่อน่าจะเป็นตัวละครชื่อนรานะครับ ก็ทุกบุญชูนะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดภาคเนี่ย ก็จะมีพี่ตุ๋ยปรากฏตัวตลอดเวลานะครับอันนี้คือภาพจำอีกภาพหนึ่งสำหรับผมแล้วก็คนในยุคยุคหนึ่งนะครับแล้วก็มีงานกำกับด้วยนะมีงานกำกับด้วยในยุคที่ไฟว์สตาร์มีหนังเยอะมากแล้วก็เฟื่องฟูมากในยุค ในยุคบุญชูที่กำลังจะก้าวไปสู่กระโปรงบานขาสั้นแต่ยังไม่ถึงยุคกระโปรงบานขาสั้นนะเป็นยุคบุญชู เป็นยุค บุญชูเฟสต้นๆนะแล้วก็เป็นยุคหวานมันฉันคือเธอที่เป็นพี่หนุ่มสันติสุข แล้วก็พี่แหม่มจินตลานะครับในเวลานั้นพี่ตุ๋ยอรุณก็กำกับภาพยนตร์เรื่องนายระบือด้วย นายระบือเนี่ยคร่าวๆเนี่ยเอ่อ นายระบือนี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยเรื่องนายระบือถ้าจำไม่ผิดคือนายระบือหวานมันฉันคือควายเป็นหนังที่เล่นคำต่อจากหวานมันฉันคือเธอหนังที่ประสบความสำเร็จที่ไฟสตาร์นะครับที่เป็นพี่หนุ่มกับพี่แหม่มสลับร่างกันนะครับจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่ขี่มอไซค์นะครับพี่หนุ่มขี่มอไซค์พี่แหม่มก็ขี่มอไซค์ข้างๆแล้วก็เหมือนเอาขา ขาไปแหย่ๆมอไซค์กันนะแล้วเกิดมอไซค์คว่ำลงข้างทางแล้วตื่นมาสลับร่างกันชายหญิงนะครับนายระบือก็เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของพี่หนุ่มนี่แหละเออแต่ไม่มีพี่แหม่มเรื่องนี้มีวะไม่มีไม่มี พี่หนุ่มเจอเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับพ่อเสียชีวิตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พี่หนุ่มถูกยิงหรือเปล่าหรือว่าเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่พี่หนุ่มอ่ะ จะต้องถูกกระทำจากคนไม่ดีแล้วไอ้ ขณะที่ถูกกระทำมันมีควายอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็หมดสติไปแล้วก็ตื่นมาพี่หนุ่มสลับร่างกับควายอ้าวชิบหายแล้วทีนี้ทำไงล่ะเออเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวละครพี่หนุ่มเนี่ยที่อยู่ในร่างควายมันก็ต้องใช้ประโยชน์หรือทำอะไรก็ได้ให้มัน เกิดขึ้นกับสิ่งที่จะต้องไปตามหาความจริงว่าเรื่องเรื่องที่พ่อเสียชีวิตเนื้อเรื่องคร่าวๆประมาณนี้นะครับใครที่ฟังอยู่ในนี้แล้วมัน มันผิดเพี้ยนหรือมันไม่ใช่สามารถเสริมเสริมกันได้นะครับอันนี้คิดแบบไวๆแล้วก็ที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือว่า พี่ตุ๋ยเป็นพ่อของคุณแม็กกี้อาภานะครับนักแสดงสาวเอ่อมือเอ่อระดับมืออาชีพคนหนึ่งนะครับก็มีผลงานมากมายในเวลานี้แล้วก็มีผลงาน เอ่อแม่เบี้ยในเวอร์ชั่นของหม่อมน้อยด้วยนะครับแล้วก็มีผลงานของ ผลงานภาพยนตร์กับสหมงคลฟิล์มในช่วงช่วงหนึ่งด้วยคุณแม็กกี้อาภานะครับจนกระทั่ง วันนี้นะครับก็มาเป็นลุงต่อให้เราได้เห็นแล้วซึ่ง คนในรุ่นผมเนี่ยรู้สึกว่าเออเจ๋งว่ะแล้วมัน มันไม่ใช่แค่การ remind ภาพพี่ตุ๋ยที่เราคุ้นเคย จากความเป็นเหมือน ตัวละครที่สร้างเสียงหัวเราะเพียงอย่างเดียวเพราะว่ามิติเหล่านั้นเนี่ย มันเหมือนตัวละครที่สร้างเสียงหัวเราะ รอยยิ้ม จากบุญชู จริงๆงานแกเยอะมากนะพี่ตุ๋ยอ่ะเออแต่ว่าผมไม่ได้หยิบหยิบยกมานะครับแต่ว่าเอางานเด่นๆงานแกเยอะมากนะ แกอ๋อยันคำพิพากษาเลยงานซีเรียสแกก็รับคำพิพากษาแกเล่นเป็นไอ้ฟักเลยนะครับเวอร์ชันนั้นเลยนะครับแล้วก็ไอ้ฟักที่เวอร์ชันเวอร์ชันล่าสุดแล้วกันก็ไม่ก็ก็หลายปีแล้วกันยี่สิบปีสิบยี่สิบไปแล้วที่หนังเรื่องไอ้ฟักที่เป็นคุณเต้ปิติศักดิ์เล่นกับคุณตั๊กบงกชนะครับเออที่กำกับโดย พี่พี่พี่ปุ๊กพันธรรมทองทองสังเออนึกออกนึกออกนึกออกเออกำกับโดยพี่ปุ๊กพันธรรมทองสังนะครับเออตอนนั้นชื่อภาพยนตร์ว่าไอ้ฟักเลย แต่เวอร์ชั่นก่อนหน้านั้นน่ะมันคือคำพิพากษา แล้วพี่ตุ๋ยเป็นคนเล่นเล่นเป็นไอ้ฟักนั่นคืองานซีเรียสของแกแต่ภาพใหญ่ๆของแกมันคือนักแสดงที่สร้างเสียงหัวเราะนะครับซึ่งในโลกทั้งใบเนี่ยมันมีมิติมากนะครับเพราะแกเป็นทั้ง ตัวละครที่เป็นที่ปรึกษาให้ไอ้กับไอ้ไม้กับไอ้เม่นนะครับไอ้ไม้พี่เต๋าไอ้เม่นเนี่ยคุณปาโมดนะครับแต่ว่าทำ ทำธุรกิจ ทำกิจการสีเทาอ่ะเออก็คือขโมยลงขโมยรถนี่แหละเออซึ่งคนที่ดำปีก็คือพี่เอ็มนั่นแหละพี่ตุ๋ยเนี่ยก็คือเป็นเหมือนอยู่ในทีมพี่เอ็มแหละแต่ก็จะเป็นตัวไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวละครนี้แหละที่พุฒิพงษ์รักมากตัวละครหนึ่งแล้วนำมาขยายเป็นลุงต๋อนะครับใครที่ดูสัมภาษณ์ของผม ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเอออาจจะทราบแล้วแต่ว่าใครที่ไม่ทราบเนี่ยก็คือว่า คุณพุฒิพงษ์เนี่ยมองว่าตัวละครของโบ้จากโลกทั้งใบเนี่ย ถ้ามันไม่ตายถ้าไอ้โบ้มันไม่ตายอ่ะเออณวันนี้มันก็จะเป็นแบบลุงต๋อนี่แหละเออมันคือการขยาย แล้วการขยายตัวละครโบ้มาเป็นลุงต๋อที่คุณพุฒิพงษ์ทำเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามันรีมาย อย่างเดียวมันรู้สึกว่ามันมีการต่อยอดไปมากกว่าเดิมซึ่งประสบความสำเร็จมากนะครับในฝั่งนี้มันมันตอบโจทย์แล้วมันได้เห็นอะไรมากขึ้นไปกว่านั้นด้วย นี่คือตัวละครของลุงต่อแล้วกันใครที่ยังไม่ดูผมอยากให้ไปดูเลยว่าลุงต่อนี่เป็นตัวแบบ สร้างสีสันมากๆให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะในฝั่งของ ลดความตึงเครียดนะครับแต่ฉากหนึ่งของลุงต่อก็เครียดเหมือนกันแต่ไม่บอกว่าคืออะไรนะครับ
พูดเรื่องประแจนิดนึงอ่าโอเคพอพอไม่ใช่ฉากพี่นกกับพี่ตุ๋ยแล้วแต่เป็นพี่ตุ๋ยกับสามคนน่ะไอ้เพชรไอ้บอมไอ้สำลีอ่ะเราคนดูเราเห็นแล้วว่าอันนี้ก็
ครับ
improvise แน่ๆแก improvise ก็หมดนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้จังหวะที่ปาประแจเอออันนั้นฉากนั้นเล่าให้ฟังหน่อยฮะมันยังไงฮะมัน
ครับ อยู่อยู่ดีแกก็ปาเองครับ แกมองเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วว่าไม่โดนกล้องแน่นอน แกก็ แล้วแกก็แม่นด้วยครับ
เออ
ผมกะว่าแบบถ้าเป็นผมหรือคนทั่วไปคงโดนเข้าหัว
เออ
สำลีแน่นอนแกก็ปาปึ๊บ
ใช่ เออ เพราะเราเห็นน่ะคุณสุรอาคุณสำลีแม่งหัวเราะจริง
เด้งใช่ครับ เด้งหลบจริง สะดุ้งจริงครับ
<laughs> สุรุ่งจริงหัวเราะจริงบอมเบิมหัวเราะจริงหมด
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าที่เราได้เห็นเนี่ยมันคืออารมณ์นั้นจริงๆ
ใช่ครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายเอากันมัน
เออ
ๆ ให้คนดูก็ improvise ครับ ใช่ครับ
ในเราไอ้เลวทั้งตระกูล
ใช่ครับ น้ำหก หรืออะไรเงี้ย improvise หมดเลยครับพี่ตุ๋ย
เออเออเออซึ่งนี่คือเสน่ห์ของพี่ตุ๋ยที่เราชอบมาก
ครับ ใช่ครับ
สดพี่ ผมไม่รู้ว่า take ที่ใช้ในหนังเป็น take แรกหรือเปล่านะแต่คิดว่าน่าจะ
เออ
take แรก เพราะว่า
มาเราเห็นชัดมาก
มันเฉียดหัวผมไปหน่อยเดียวอ่ะ
ใช่
ผม
แล้วหัวเราะจริงด้วย
หัวเราะจริงแบบเฮ้ย แม่งแต่แม่งดีว่ะ ผมว่าผมมาชอบชอบพี่ตุ๋ยมาก
เออ
พี่ตุลผมเพิ่งเคยทำงานกับแก
เออ เออเออ
ไม่ใช่เพิ่งเคยสิก็เจอกันตอนโฟคิงแป๊บหนึ่ง
โฟคิงนู้นเออเออ
แล้วก็รู้สึกว่าตอนตอนเราอ่านบทอะครับ บางทีประโยคลุงต๋อในเรื่องอะมันเป็นประโยคธรรมดาเลย
เออ
แต่พอตอนมาถ่าย พอเป็นอาตุ๋ยพูดอะ
อืม
เฮ้ยทำไมประโยคมันพิเศษวะ เฮ้ยทำไมมันมี dynamic มันมีแบบ มันมีเสน่ห์มันมีจังหวะเฉพาะตัวของแกมากๆเลยครับ
อืม ใช่
เออผมชอบชอบลุงลุงต่อมากเลย
<chuckles> ไม่รู้มันดี
ผมอยากเล่นกับแกอีกเยอะๆเลยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้มันดีหรือไม่ดีนะ เราที่เป็นคนดูเราเห็นหน้า ไอ้สำลีหัวเราะเนี่ย มันคือหน้าสุรอาหัวเราะนี่หว่า
ผมเลยพี่
<chuckles>
จริงๆพี่ตุ๋ยแอบมีกังวลครับว่าแบบผมผมคิดเองนะครับเพราะว่าแบบคนจะรักแกเหรอจะชอบแกเหมือน
อืมอืมอืม
ที่ผมชอบเหรอผมแต่ผมมั่นใจมากว่าหายไปนานมากแล้วครับ
อืม อืมอืม
กับกับลุงต๋อกับพี่ตุ๋ยที่สไตล์การเล่นแบบเนี้ยเพราะว่าสำหรับผมยากมันเป็นความสามารถเฉพาะตัว
อืม อืมอืม
ครับที่ที่จะเล่นได้เหมือนพี่ตุ๋ยครับครับ
อืม ถามถามถามนอกรอบนิดนึงก็คือ
ครับ
ตอนตัดต่อไม่ยากเหรอ เพราะถ้าแกแกเล่นเหมือนกันทุกครั้งป่ะ
ไม่ครับไม่เหมือนกันทุกครั้งแต่แกจะชัดครับ
แกจะชัดว่าตรงไหน
ใช่ครับ
edit ได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ครับ
เออเออเออตรงตรงนี้เรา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 ติดเรื่องเดียวว่า เอ๊ะ ถ้าแกอินพอไว้แล้วเราเปลี่ยนคัทไม่อ๋อ แกชัดว่าแกจะ edit ตรงไหน
ใช่ครับใช่ครับ
เออ คือคำมันไม่เหมือนหรอก แต่รู้ว่าตรงเนี้ยมันคือล็อกไหน
ใช่ใช่ครับแล้วแกก็จะแบบว่าอ่ะสมมุติคำแกไม่เหมือนแต่แกการมูฟของแกจะปกติจะจะใกล้เคียงกันครับครับ
อืม มืออาชีพมาก
ใช่
นักแสดงรุ่นใหญ่อีกท่านหนึ่งที่นำมาฝากวันนี้ อาวอครับ มีบางคนไม่ทราบจริงนะครับ มีบางคนไม่ทราบจริง แต่พอบอกปุ๊บ อ๋อ เออว่า แกคือนักพากย์ครับ แกคือนักพากย์เนี่ย ตัวละครศาสตราจารย์สเนปนะครับ แล้วก็เอ่อ Pirates of Caribbean น่าจะ น่าจะเริ่มตั้งแต่ภาคสองนะครับ แล้วก็ตัวละครเบน จริงๆงานพากย์แกเยอะมากเต็มไปหมดเลย และตัวละครที่เราคุ้นไปหมดเลยนะครับ แต่พอแกมาเล่นหนังเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้จักแล้วว่า อ๋อ แกก็เล่นหนังแล้วก็เล่นดีมากเลยนี่หว่า เออ แต่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นงานหลักแกที่ทำตอนต้นอาจจะเป็นงานพากย์นะครับ แต่พอเริ่มเข้าสู่การเป็นนักแสดงอ่ะ โอ้ก็เป็นนักแสดงที่บทไหนบทนั้นอ่ะเอาอยู่หมดเลยนะครับ เออ เราจะเริ่ม เริ่มคุ้นหน้าแกในยุคแบบมีซักซีดบ้าง มีหนีตามกาลิเลโอบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าที่เป็นสำหรับผมนะที่เห็นในกระแสในโซเชียลอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นยุคโซเชียลยุคหลังนี้นะครับ ก็เริ่มเข้าสู่จักรวาลพุฒิพงษ์นั่นแหละ เออ โฟร์คิงหนึ่งนะครับ ก็เป็น เป็นคุณพ่อ เป็นคุณพ่อของ ของ อ่า ผมจำชื่อตัวละครไม่ได้ แต่เป็นคุณพ่อของแฟน แฟนดาอินน่ะ เออ นะครับ ก็เป็นตัวละครนั้น จนกระทั่งนี่แหละมาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้มือปืนนะครับ ก็เล่นเป็นเสี่ยเปี๊ยกนะครับ เสี่ยเปี๊ยกก็เป็นอีกหนึ่ง เอ่อ มาเฟีย มาเฟียในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็มีการเข้าฉากกับนักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งคู่เลย ทั้งสามคนเวลาเจอกันเนี่ย โอ้โห เอ่อ สร้างพลานุภาพสูงมากนะครับ เอ่อ พี่อาวอเจอพี่ตุ๋ย พี่ตุ๋ยเจอพี่นก พี่นกเจออาวอ โอ้ย มันเกิดพลังงานอะไรบางอย่างที่ เอ่อ คุณพุฒิพงศ์บอกว่าเป็นการทำงานที่แบบ โห ปล่อยไหลได้เลยนะครับ
เรามาที่อวอมั่งนักแสดงคนนี้เราไม่พูดถึงไม่ได้
ครับ ครับ
เราคุยกันหลังไมค์อันเนี้ยเราเราเราให้คนดูได้รู้ด้วย
ครับ ครับ
ฉากแช่น้ำ
ครับ
น้ำเซ็ตยังไงหรือว่าของจริง
ต้องขอบคุณและขอโทษอวอนะครับ คือคือผมพยายามแล้วครับ คือมันคือบ่อน้ำเย็น แต่ก็บอกทีมทีมงานว่าพยายามให้ปิด
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าปิดจริงหรือปิดปลอม ไม่รู้ว่าที่ที่นั่นต้องต้องตอบผมหน่อยครับ
<chuckles>
คือคือผมบอกเลยถ้าเป็นผมหรือเป็นคนอื่นครับ เพราะอาวอเจ็ดสิบสามแล้วมั้งครับ
อืมอืม
สรุปลงไปแช่พอผมเช็คเช็คนะครับ เย็นอยู่เลยครับ
อืมอืม
ยังเย็นอยู่เลยแล้วอาวอต้องลงไปตลอดเนี่ยครับ
อืม
คืออาวอก็ไม่ยอมเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการแสดงกับพี่นกอาวอก็ไม่ยอมเล่นเล่นสู้เหมือนกันเงี้ยครับ
อืม
หรือกับเฟยอย่างเงี้ยครับอาวอก็เล่นไม่ยอมเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม อืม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 ก็จริงๆเขามือคือเขาเหมือนหายใจร่วมกันแหละ
ครับ ครับ
ใครมาบาหนักก็ต้องไปด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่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 ทันกัน
ครับ หรือแม้กระทั่งตอนอาวออยู่กับพี่ตุ๋ยในห้องซาวน่าที่มองกันคือผมรู้สึกได้แบบโหนี่ไม่ต้องบีบอะไรเยอะเลย คือคนนึงก็ก็ตึงอีกคนนึงก็ล็อกนะครับพี่ตุ๋ยก็จะล็อกล็อกแต่มีความโหดนะครับ
อืม
แต่แต่ล็อกเงี้ยครับ
อ๋อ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 
ครับผมชอบผมเอาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ใครจะว่าแบบเฮ้ยเจ้าพ่อเป็นไอ้ซุ้มหัวหน้าซุ้มเป็นอย่างนี้อ่ะก็ผมเอาแบบเนี้ยครับ
อืมอืม
ใครจะเคยเห็นมาว่าเจ้าพ่อต้องดึงตึงผมผมจะเอาอย่างเงี้ยครับ ครับ
อืมใช่ไหมเพราะเรามั่นใจว่าฐานเรามันก็เยอะมันก็แน่นเพราะพี่ทุกคนที่เป็นตัวจริงก็ได้ดูหนังแล้วเขาก็ confirm ว่ามันใช่
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นกลับมาที่อวอร์เนี่ยฉากที่แกลงน้ำแล้วมันหนาวหนาวจริง
หนาวมากครับ ตั้งแต่อาวอลงตั้งแต่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ บ่ายสาม บ่ายสามจนถึงประมาณตีตีหนึ่งตีสองจริง
เฮ้ย
ๆ ครับ แต่ไม่ได้ลงแช่ยาครับก็เดี๋ยวเดี๋ยว
โห อ่าอ่ามันก็มีพักแหละแต่มันคือซีนเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อู้ทำไมถ่ายนานจังอะคุณ
พอเพราะว่ามันต้องมีกล้องสองตัวมันมีกล้องใต้น้ำด้วยครับ
อ่าอ่า
ซีนแทงกันเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับแต่อวอจะมันจะมีซีนซีน montage ที่แบบเดี๋ยวกระโดดลงมาให้เห็นว่าอ่าเขาชอบลงมาแช่ตรงนี้ครับเขาจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่บ่อยๆครับ
อืม
แต่ซีนแทงกันนะใช้เวลานานครับ
อืมอืมอืมใช่
ผมเห็นอวอไม่ก็สั่นแหละครับ แต่ทีมงานผมสั่นกว่าอีกอย่างอาโบสอย่างสุรอานี้อย่างตับนี่สั่น หรือแม้กระทั่งพี่พี่พี่ stunt ที่มาเป็น stand-in ของอาวอยังสั่นเลยครับ
อืมอืม
แต่อาวอสู้มากๆครับ
อืม
แล้วก็แข็งแรงมากด้วยครับ
อืม
อยากให้อาวอแข็งแรงแบบนี้ตลอดไป ผมโทรไปแบบพี่เอโทรไปเช็ควันรุ่งขึ้นก็ ตอนแรกผมนึกว่าแกป่วยเงี้ย
อืมอืม
ก็โอเคครับ
ก็ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่ครับ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นอันไหนๆพูดถึงอวอร์กับพี่ตุ๋ยแล้วฉากในห้องซาวน่าเนี่ย
ครับ อ่าอ่าขัดขัดเท้าอะผมผมอะอ่าบอกพี่ตุ๋ยว่าขอขัดซอกเท้าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็พี่จะเล่นยังไงก็เล่นเพราะว่าผมมาเคยเจอคนที่แบบแม่งเอาเกลือไปขัดซอกเท้าแล้วแบบยื่นให้คนอื่นผมแบบแล้วผมจำได้พออาวอไอพอพี่ตุ๋ยเล่นมาอาวอบอกโหถ้ามีคนทำอย่างงี้กูทิ่มแม่งตรงนี้เลยนะ <laughs> คือพี่ตุ๋ยเขาก็เล่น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 กวนนะครับ
อืมอืม
พอเอาเกลือหน่อยไหมครับ แล้วก็หัวเราะตามสไตล์พี่ตุ๋ยผมว่าแบบเอาหมดทุกอย่างเงี้ยครับ
คือซึ่งซึ่งก็เป็นก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ไม่ยอมกัน
ใช่ครับ
อืมอืม
ผมว่าการพูด dialogue ครับ ผมบอกว่าพี่ตุ๋ยเล่นเลย พี่จะเว้นช่องไฟไง พี่เล่นเลยตามสไตล์พี่เลยเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อ่า นั่นก็คือเรื่องราวนะครับ ที่คุณพุฒิพงษ์ นาคทองผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องมือปืนนะครับ เอ่อ พูดถึง นักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งสามท่านนะครับ ที่เป็นบุคคลสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น ฉายแล้ววันนี้นะครับ มือปืนนะครับ ก็เป็นการทำงานที่ทุกฝ่ายทุกคนทำงานหนักมากนะครับ จริงหนังทุกเรื่องก็ทำงานหนักมากนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ผมได้เห็นอะไรมากขึ้นในส่วนของเบื้องหลัง แล้วก็ confirm และการันตีว่าเขาหนักจริงๆ แล้วก็ทุ่มเทชีวิตกันทุกฝั่งฝ่ายจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ดูก็ตัดสินใจครับ ภาพยนตร์ดีๆเรื่องหนึ่งของไทยเรานะครับ มือปืนครับ อยู่ที่โรงภาพยนตร์ใกล้ๆบ้านคุณแล้ว ก็ให้เขาได้เงินนะครับ ได้เงินหรือว่ามีกำลังใจแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่ใครไปเจอ สักคนคุณโฟไหมหรือใครสักคนที่ไปเจอแล้วว่าคุณพุฒิพงษ์ได้เปรยแล้วว่าไอ้เรื่องถัดไปเนี่ยเขาจะทำอะไรนะครับ ซึ่งย้ำนะผมไม่ได้เป็นคนพูดแล้วนะ เออก็มีการ ฟังมาจากบทสัมภาษณ์บทสัมภาษณ์หนึ่งแล้ว ซึ่งมันเป็นสเกลที่ น่าดูมาก น่าดูมากนะครับ ก็ขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จและเขาได้ทำต่อนะครับ ในโปรเจกต์ถัดไป ซึ่งถ้าโปรเจกต์ถัดไปได้ทำจริงๆเนี่ยโห ฮือฮาแน่นอนนะครับ ฮือฮาแน่นอน ก็ผมเชื่อว่าถ้ามีการเปิดเผยบางอย่างบางส่วนแล้ว เดี๋ยวคงจะ ได้ต่อยอดและคงได้รู้กันอย่างเป็นทางการแล้วครับ ว่าโปรเจกต์ถัดไปพุฒิพงษ์จะทำหนังเกี่ยวกับอะไรครับผม